สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ครูฮักสาวอีสานนะ สิพาพี่น้องมาเมืองเนาะฉีดยามื้อนี้หลังจากที่ครูฮักสาวอีสานปลูกมันไปได้หนึ่งมื้อเนาะค่ะ ปลูกมันไปได้หนึ่งมื้อเฮาสิมาฉีดยาคุมพี่น้องแต่ว่าเฮาบ่ได้ฉีดเองเด้อ เฮาจ้างเขาค่ะ เดี๋ยวลบไกลๆจักหน่อยก่อน ยาอันตรายเนาะพี่น้องอ่ายาที่เฮาใส่เนาะเฮาสิทดลองเป็นครั้งแรกเนาะ สำหรับยายี่ห้อนี้เนาะ ซูมิโซย่าเด้อพี่น้องมันเป็นสารกำจัดวัชพืชเป็นยาคุม พืชในป่ามันเนาะค่ะ อันนี้ครูฮักสาวอีสานก็ทดลองใส่เป็นครั้งแรกก็อยากสิรู้คือกันว่ามันสิคุมได้จริงบ่หลังจากที่เฮาปลูกได้แล้วหนึ่งมื้อก็คือให้เพิ่นมาลงฉีดให้เลยพี่น้อง เพิ่นกำลังฉีด บ่ทันแล้ว อันคันผู้ใดเพิ่นสนใจหรือว่าเพิ่นอยากลองใส่เมืองผู้ใดบ่ทันเคยลองเนาะ อ่าเพิ่นอยากรู้ว่ามันสิได้ผลหรือบ่ได้ผลครูฮักสาวอีสานก็อยากสิรู้คือกันเนาะค่ะว่า ยาตัวเนี้ย ฉีดแล้วมันสิคุมได้จริงบ่หญ้ามันสิขึ้นบ่เดี๋ยวครูฮักสาวอีสานนะ สิมาติดตามผลภายในสอง สองเดือนเนาะพี่น้องหลังจากที่ฉีดแล้วหกสิบมื้อ เพิ่นว่ายาตัวนี้คุมได้ประมาณสามเดือนพี่น้องถ้าหลังจากที่ฉีดแล้วคุมหญ้าได้สามเดือนเนาะ อ่าคันพี่น้องเพิ่นอยากรู้เนาะหรือว่า เพิ่นสนใจอยากสิลองนำหรือเพิ่น อยากรู้ว่ามันสิ ได้ผลบ่อ่า คุมหญ้าได้จริงบ่นี่ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องครูฮักสาวอีสานไว้เด้อค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเฮาสิ ทำการติดตามผลพี่น้องหลังจากที่เฮาฉีดยาแล้ว สองเดือนเนาะ สองเดือนเฮาสิ พามาเมืองอีกเทียหนึ่งว่าหญ้ามันขึ้นบ่ มันคุมได้จริงบ่ เนาะค่ะ ก็ฝากให้พี่น้องในเมือง คันผู้ใดสนกำลังสนใจยาตัวนี้อยู่ศึกษาอยู่ อยากสิทดลองใส่แต่บ่ทันกล้าทดลองใส่ว่าย้านมันบ่ได้ผล ก็ ฝากกดติดตามไว้เนาะค่ะ ช่องครูฮักสาวอีสานเดี๋ยวครูฮักสาวอีสานสิมาติดตามผล ให้ หลังจากที่ฉีดแล้วนี่ประมาณหกสิบมื้อพี่น้องสองเดือนเนาะนับจากมื้อนี้ไป เดี๋ยวครูฮักสาวอีสานสิมาอัพคลิปให้พี่น้องในเมืองกันอีกเทียหนึ่งเนาะค่ะ ก็ ก่อนที่เฮาสิใส่ก็ครูฮักสาวอีสานก็ เมืองเนาะหลายๆคลิปแล้วก็ศึกษาไอ้ตามตัวแทนขายของเพิ่นเนาะตัวแทนขายยาตัวนี้เนาะซูมิโซย่านี่ เพิ่นก็ว่า มันสามารถคุมหญ้าได้ประมาณสามเดือนเนาะ ซองหนึ่งมันสิมีห้ากรัมพี่น้องกล่องหนึ่งนี่ครูฮักสาวอีสานซื้อมา ในราคาสามร้อยกว่าบาทพี่น้องสามร้อยเท่าใดปลายมันจำบ่ได้เนาะค่ะ สามร้อยกว่าบาท เดี๋ยวสิเอาให้มึง กล่องหนึ่งนี่มีอยู่สิบซองค่ะ แบบสี่สิบซองเนาะ สิบซอง ซองละห้ากรัม อืม ส่วนขนาดในการใส่เพิ่น เพิ่นบอกว่ายี่สิบกรัมนี่ ใส่น้ำได้ เอ้ย ผสมน้ำยี่สิบลิตรนี่หดได้หนึ่งไร่เพิ่นว่า แต่ว่าอันนี้ครูฮักสาวอีสานบ่ได้ใส่ปริมาณตามนั้นเนาะ ไอ้ หน้าผู้ที่เพิ่นมาฉีดให้คนที่เพิ่นเคยรับงานตัวนี้เนาะ เพิ่นว่าเพิ่นใส่ถังหนึ่งนี่ถังหนึ่งเพิ่นบ่ฮอดยี่สิบลิตรเด้พี่น้อง ประมาณสิบถึงสิบห้าลิตรนี่แหละถังเพิ่น สิให้เบิ่งถังขนาดถังเพิ่นเนาะเห็นบ่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไกลๆเนาะเพิ่นใส่ถังหนึ่งต่อซองหนึ่งเลยค่ะเพิ่นว่า <laughs> ก็ย้านคุมหญ้าบ่ได้เพิ่นว่า เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นเพิ่นเคยรับ ฉีดประจำเนาะค่ะ ตัวนี้เนาะค่ะถังเพิ่นบ่แน่ใจว่าจักลิตรเอ้ยสิบลิตรสิบลิตรพี่น้องสิบลิตรบ่ฮอดยี่สิบลิตรเนาะ สิบลิตรเพิ่นสิใส่อ่าถังละซองไปเลยเพิ่นว่า เออป้องกันไว้กลัว <laughs> คุมหญ้าบ่ได้เพิ่นว่า เดี๋ยวถามว่าเมืองกันหลังจาก เฮาฉีดแล้วเนาะสองเดือนจังติดตามผลกันอีกเที่ยหนึ่งเนาะค่ะฝากให้พี่น้องในเมืองกันสำหรับผู้ที่สนใจหรือว่ากำลังศึกษา ยาตัวนี้อยู่เนาะค่ะ ได้ผลบ่ได้ผลจังใดก็กดติดตามไว้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้มึง สวัสดีค่ะ